สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง Passengers ผู้โดยสารพันล้านไมล์ เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อยานอวกาศเดินทางไปยังโลกใบใหม่ผิดพลาดทำให้ชายคนหนึ่งต้องตื่นขึ้นมาหลังจากการจำศีลมานาน 30 ปี และเขาจะถึงโลกอีกใบในอีก 90 ปีข้างหน้า จึงจำเป็นต้องปลุกผู้หญิงที่ถูกใจขึ้นมาหนึ่งคน แล้วเธอจะรู้ไหมว่าเขาปลุกเธอขึ้นมา หรือถ้าหากรู้เธอจะทำยังไง ผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในห้วงอวกาศอันแสนเหน็บหนาว มียานหนึ่งลำกำลังเดินทาง และดูเหมือนว่าจะเจอกับอุกกาบาตเข้าปะทะ แต่ทว่าก็ยังคงเดินหน้าต่อไป จนในที่สุดก็โดนลูกอุกกาบาตลูกใหญ่ทำให้วงจรไฟฟ้าของยานเริ่มหยุดไปชั่วคราว ซึ่งยานลำนี้นั้นมีชื่อว่าอวาลอน ถูกส่งมายังโลก โดยมีผู้โดยสารที่คิดจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดาวอีกดวงจำศีลอยู่ แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เครื่องจำศีลเครื่องหนึ่งดูเหมือนจะมีปัญหา เนื่องจากโดนอุกกาบาตเข้าพุ่งชน จึงทำให้ต้องปลุกผู้โดยสารคนหนึ่งขึ้นมา เขานั้นมีชื่อว่าจิม เป็นพระเอกของเรื่อง หุ่น AI ได้เข้ามาอธิบายกับเขาว่าเขาเพิ่งตื่นจากการหลับไหลมา 120 ปี โดยทางพระเอกนั้นก็เป็นผู้โดยสารของยานอวาลอน ยานข้ามห้วงจักรวาลสุดหรูที่เดินจากโลกไปยังโลกอีกใบที่มีชื่อว่า Homestead 2 AI สาวยังบอกอีกว่าเหลือเวลา 4 เดือนที่กำลังจะถึงที่หมายเชิญสนุกเต็มที่ในยาน โดยกำไลข้อมือจะเป็น ID สำคัญ เป็นตัวช่วยในการอำนวยความสะดวก และด้วยความที่จำศีลมานานก็เลยทำให้เขาต้องเวียนหัว เขาได้ไปยังห้องที่ยานนั้นมอบให้ และได้สแกน ID เพื่อรับสัมภาระ โดยทางพระเอกนั้นก็เป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านวิศวกรรม เขานั้นเป็นนายช่าง และเพื่อฟื้นฟูร่างกายก็ได้ดื่มน้ำเป็นของเหลวไปก่อน จากนั้นก็อาบน้ำพออาบเสร็จก็แต่งตัวให้หล่อเพื่อไปพบปะกับผู้คน แต่พอเข้าไปในคลาสของวิศวกรรมกลับมีแค่เขาคนเดียว ครู AI สาวนั้นบอกว่าบนยานลำนี้มีผู้โดยสารอยู่ 5,000 คน ลูกเรืออีก 258 ชีวิตทำให้พระเอกนั้นเอะใจว่าทุกคนไปไหนกัน จึงได้ออกตามหา แต่ทว่าก็ไม่พบใคร จนในที่สุดก็ถึงลานโถงใหญ่ โดยมี AI พูดคุยด้วย เขาจึงขอคุยกับคนจริงๆ AI จึงบอกไปหาผู้ที่ดูแลลานโถงใหญ่ แต่พระเอกที่ไปก็ไม่เจอใคร จึงกลับมาถามใหม่ว่ากัปตันขับยานนั้นอยู่ที่ไหน แต่ AI ก็ไม่ยอมบอกง่ายๆ เพราะว่ากัปตันจะไม่ให้บริการโดยตรงกับผู้โดยสารทำให้พระเอกนั้นให้เหตุผลไปว่ามันเป็นเหตุฉุกเฉิน AI ก็เลยยอมบอกไปว่าปกติกัปตันจะอยู่หอควบคุมในโค้งสั่งการ เขาก็เลยรีบไปทันที แต่ ID ของเขาเข้าไปในนั้นไม่ได้ มันต้องใช้ ID พิเศษ เขาจึงมองทะลุเข้าไปแทน และแน่นอนว่าไม่มีใครบังคับยาน ทุกอย่างถูกโปรแกรมมาก่อนหน้า เขาจึงได้เดินไปยังหอดูดาวสุดอลังการ AI นั้นถามว่าต้องการชมสิ่งใด แต่พระเอกก็ตอบไม่ตรงคำถาม ทำให้ AI ต้องถามซ้ำๆซักๆ พระเอกก็เลยบอกไปว่าต้องการชม Homestead 2 AI ได้อธิบายไปว่ามันเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 4 ในดาราจักร พระเอกนั้นเลยแทรกขึ้นมาอีกว่าแล้วเราอยู่ที่ไหน AI บอกว่ากำลังเดินทางจากโลกไปยัง Homestead 2 โดยจะถึงในอีก 90 ปี 3 สัปดาห์ และอีก 1 วัน พระเอกก็ตกใจที่ได้ฟังเช่นนั้น เลยอยากรู้ว่า จากโลกมานานแค่ไหนแล้ว AI จึงบอกว่า 30 ปีทำให้พระเอกรู้แล้วว่าที่แท้ตัวเองตื่นก่อนคนอื่น จึงมาส่งข้อความไปยังโลก แต่ทว่าจะถึงโลกในอีก 19 ปี และจะได้รับการตอบกลับมาในอีก 36 ปี รวมทั้งหมดก็คือ 55 ปีที่เขาจะได้รับความช่วยเหลือ เขาที่เครียดก็เลยก้มหน้าไป แต่ทว่าก็ได้เหลือบไปเห็นคนจึงดีใจ แต่หารู้ไหมว่าชายในร้านเหล้าเขาเป็นแค่หุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าอาเธอร์ ซึ่งก็ยังดีที่เขาได้เป็นเพื่อนคุยกับพระเอกและชงเหล้าให้กิน วันต่อมาเขาได้เข้าไปยังโรงอาหารคนเดียวและได้เลือกกาแฟที่ต้องการ แต่ทว่าโปรแกรมก็ไม่ให้ เพราะเขาเลือกของผู้โดยสารระดับ Gold Class เขาจึงได้กาแฟธรรมดาธรรมดาสำหรับผู้โดยสารธรรมดามาแทน แล้วก็ไปพิจารณาว่ายังจะพอมีทางที่ตัวเองจะกลับไปจำศีลอีกได้ไหม ก็เลยหาเครื่องมือมาซ่อมมัน แต่ทว่าก็ไม่ได้ผล เกือบตายคากระสวยซะมากกว่า เขาจึงต้องการเข้าไปยังห้องของลูกเรือ เพื่อคิดว่ามันน่าจะมีกระสวยสำรอง แต่ทว่าก็เข้าไปในนั้นไม่ได้ มันต้องใช้ ID พิเศษ เขาก็เลยไปปรึกษากับหุ่นอาเธอร์ทำให้อาเธอร์นั้นปลอบใจไปว่าอย่ามัวเสียหัวกับที่ที่อยากจะอยู่ จงอยู่กับปัจจุบันทำให้มันสนุก พระเอกที่มีแรงบันดาลใจก็เลยไปสนุกตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะห้องสวีทสุดหรู ออกกำลังกายระบายความเครียด ทานอาหารญี่ปุ่น ดวลเต้นกับหุ่นยนต์ จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน หนวดเคราของเขาก็ไม่ยอมโกน เขาผูกพันแม้กระทั่งหุ่นทำความสะอาดและเมาทุกวัน ซึ่งสิ่งที่ทำทั้งหมดก็เริ่มที่จะเบื่อเข้าให้แล้ว แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ทำนั่นก็คือออกไปนอกยานเพื่อท่องอวกาศ เขาที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เลยลองสวมชุดเป็นครั้งแรก และได้ออกมาจากยานพบกับจักรวาลที่ตระการตาทว่าก็ช่างโดดเดี่ยวซะเหลือเกิน เขาจึงโดดลงไปโดยที่มีสายโยงมัดติดไว้เพื่อให้ปลอดภัย แต่น้ำตามันก็กลั้นไว้ไม่ไหว เวลาช่างโหดร้ายยิ่งนักปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาแค่คนเดียว พอเสร็จแล้วก็คืนชุดให้ และก็ดันไปเปิดประตูอีกเพื่อต้องการปลิดชีพตัวเอง แต่ทว่าก็ยังไม่อยากตายเลยรีบปิดมันแล้ววิ่งหนีออกมา มาลื่นล้มกับขวดเหล้าที่ตัวเองทิ้งก่อนหน้า พอลุกขึ้นมาก็ดูเหมือนว่าตัวเองยังไม่อยากตาย จนในที่สุดก็ได้เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จำศีลอยู่ เขานั้นเกิดชอบขึ้นมาทันที จึงได้ไปค้นหาประวัติของเธอ ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าออโรราเป็นนางเอกของเรื่อง เธอเป็นนักเขียน โดยการมาของเธอนี้ก็เพื่อต้องการที่จะไปเขียนเรื่องราวต่างๆของ Homestead 2 พระเอกนั้นชอบเธอจนต้องมานั่งกินอาหารข้างเธอ จากนั้นก็ไประบายกับพี่หุ่น แต่พี่หุ่นก็ไม่ใช่คนเลยไม่เข้าใจความรัก และแล้วชายที่ลุ่มหลงในอิสตรีก็คิดที่จะปลุกเธอขึ้นมา ซ้ำยังไปปรึกษากับหุ่นอีกที ซึ่งมันก็เป็นเวลาหลายต่อหลายวันที่เขาต้องข่มใจไว้ว่าอย่าปลุกเธอโดยเด็ดขาด แต่แล้วหนวดเคราก็ถูกโกนออกไป แล้วเขาก็บอกกับตัวเองในกระจกว่าอย่าทำนะไอ้จิม ซึ่งมันก็เป็นเพียงคำลมปากเท่านั้น เขาได้เตรียมเครื่องมือบวกกับทักษะของช่าง จนในที่สุดก็ปลุกเธอขึ้นมาแล้วรีบหนีไปซ่อน พระเอกรู้สึกงงกับอารมณ์ชั่ววูบของตัวเองเป็นอย่างมาก และแล้วเธอก็รู้สึกตัวบ้างเล็กน้อย จึงได้เดินออกมาถามหาคน เขาเลยมาเจอเธอ เธอนั้นบอกว่าจริง ๆ แล้วลูกเรือต้องตื่นก่อนเรา1 เดือนไม่ใช่หรือยังไง แต่ไม่มีใครเลย พระเอกก็เลยบอกว่าไม่มีใครตื่น มีแค่ผมคนเดียว จากนั้นก็พาเธอไปหอดูดาวเพื่อให้ AI อธิบายว่าจะถึงที่หมายในอีก 89 ปี นั่นก็แสดงว่าพระเอกตื่นขึ้นมาแล้ว 1 ปี เธอที่รู้เช่นนั้นจึงต้องการคนช่วย แต่พระเอกที่พาไปห้องลูกเรือก็เข้าไปไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเธอที่คิดอะไรไม่ออกจึงอยากจะกลับไปนอนในกระสวยต่อ แต่พระเอกก็บอกว่าไม่มีทางทำได้ง่ายแน่ ลองนึกดูตอนที่เขาส่งเรามาว่ามันผ่านกระบวนการอะไรบ้าง เธอก็เลยไม่คิดที่จะดื้อรั้นทำต่อไป จึงเข้าไปนอน ส่วนพระเอกก็ได้ไปหาหุ่นอาเธอร์เพื่อกินเหล้าย้อมใจ และบอกหุ่นไปว่าตัวเองได้ปลุกผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมา อย่าบอกเธอนะว่าเขาเป็นคนปลุก หุ่นยนต์นี้ก็รับปากด้วยเช่นกัน พอวันรุ่งเช้าพระเอกได้ชวนนางเอกไปกินข้าว โดยเธอนั้นก็เป็นผู้โดยสารระดับ Gold Class จึงทำให้เธอมีแต่อาหารดีๆ เธอที่ได้เหลือบไปเห็นอาหารของพระเอกซ้ำๆเดิมๆเลยเอาของอร่อยให้เขากิน นางเอกนั้นต้องการที่จะหาทางกลับไปจำศีลอย่างเดียว ส่วนพระเอกก็ได้แต่บอกว่าลองมาหมดแล้ว จากนั้นเธอก็ไม่ย่อท้อเลยเข้าไปยังห้องพยาบาลหาอุปกรณ์ต่างๆ และได้ไปพังห้องลูกเรือเหมือนพระเอกพังก่อนหน้า ส่วนพระเอกที่เดินผ่านมาก็เห็นหุ่นทำความสะอาดเริ่มเครื่องที่จะรวน จึงเอะใจเขาให้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น นางเอกที่เริ่มถอดใจก็ได้บันทึกการเดินทางของตัวเองไว้ และได้ออกกำลังกายว่ายน้ำ จากนั้นก็ไปหาพระเอกแล้วพูดมาว่าทำไมทำอย่างนี้ พระเอกที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจทันที เพราะกลัวว่าจะโดนจับได้ แต่สุดท้ายเธอก็ถามว่าทำไมถึงทิ้งโลกย้ายถิ่นฐานไปยังดาวดวงใหม่ เขาบอกว่าที่โลกเวลาอะไรพังคนเขาจะไม่ซ่อมกัน เปลี่ยนใหม่ตลอด เพราะฉะนั้นเขาที่เป็นนายช่างคือคนที่สำคัญสำหรับโลกใบใหม่ เธอที่ได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มที่จะชอบใจขึ้นมาทันที และได้รู้ว่าพระเอกขึ้นยานมาได้นี้ก็เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มทักษะที่ยานต้องการนั่นก็คือยานอวาลอนให้พระเอกขึ้นมาด้วย โดยเสนอตั๋วราคาถูกให้กับเขาเพื่อให้เขาสร้างนิคมดวงดาวให้ และถ้าหากได้เงินเท่าไรค่อยจะหัก 20%ตลอดชีวิต ต่อมาพระเอกก็ได้ลองให้เธอทายเล่นว่าคนคนนี้มีชื่ออะไร มีอาชีพอะไร เธอก็ทั้งตอบถูกตอบผิด จนทำให้สองคนนั้นเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในตอนกินข้าวพระเอกก็รู้แล้วว่าเธอได้ซื้อตั๋วไปกลับเพราะต้องการที่จะบินไป Homestead 2อยู่สัก1 ปีเพื่อเขียนเรื่องราวต่างๆ จากนั้นค่อยบินกลับไปยังโลกในอีก 250 ปีข้างหน้า และแน่นอนว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ เธอคงเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ซึ่งณตอนนี้มันได้พังทลายไปแล้ว เธอเลยอยากที่จะหาวิธีระบายความเครียด พระเอกก็เลยชวนเธอไปทำสิ่งที่เขาทำก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นพาไปเต้น เล่นบาส ดูหนัง พาไปกินเหล้ากับหุ่นอาเธอร์ จนหัวเราะออกมาได้ เขาได้กลับไป modify หุ่นเก็บเศษอาหารจนสามารถบังคับมันได้ จากนั้นก็ส่งมาหาเธอพร้อมจดหมายชวนเดท จนเธอนั้นตกลง พวกเขาทั้งสองเลยแต่งชุดซะดูดี เดินไปยังร้านของพี่หุ่นอาเธอร์นางเอกบอกว่ารอเป็นชาติกว่าจะขอเดท แล้วพวกเขาก็ไปกินข้าว ก็ได้แต่หลอกตัวเองไปว่าคืนนี้คนเต็มร้านเลย จากนั้นทั้งสองก็ได้พากันไปทำสิ่งที่ท้าทายที่สุดในยาน นั่นก็คือใส่ชุดท่องอวกาศ แต่เธอก็สวมชุดที่ไม่เอื้ออำนวยมา เลยบอกให้พระเอกนั้นหันหน้าหนีไป ส่วนเธอก็ได้เปลี่ยนชุดคาที่ แล้วเขาที่เห็นชุดของเธอก็เริ่มที่จะน้ำลายไหล แต่ทว่าก็ข่มใจไว้อยู่ดี ทั้งสองได้พากันออกมาด้านนอก พบกับความตระการตา พระเอกนั้นถามว่าเชื่อใจผมไหม จากนั้นก็ทิ้งตัวลงไปด้วยกันสองคน นางเอกนั้นดูเหมือนจะมีความสุข เธอจึงขอบคุณพระเอก พอกลับเข้ามาข้างในก็ปลงใจที่จะจูบกัน จากนั้นก็ไปยังห้องสวีทสุดหรู และแน่นอนว่าทั้งสองได้ฟาดฟันกันเป็นครั้งแรก จนถึงเวลาอาหารเช้า พระเอกก็ชมว่าเกิดมาไม่เคยเจอใครสวยเท่าคุณ ฆ่ากันดีกว่า เธอก็เลยไม่รอช้าขยับเข้าไปฆ่าของเขาทันที จากนั้นก็มานอนพูดคุยกัน ซึ่งเธอก็ยังไม่โอเคกับเรื่องที่ต้องมาติดในนี้ พอตื่นขึ้นมาก็พากันไปวิ่ง ไปหาอาเธอร์ ไปกินอาหารญี่ปุ่น เล่นดนตรี จนเธอมีกำลังใจที่จะเขียนเรื่องต่อ โดยเรื่องราวที่เขียนมันก็คือความรักของทั้งคู่ พระเอกได้ไปหาตัดดอกกุหลาบมาให้กับเธอ และวินาทีนั้นก็มีเสียง AI พูดมาว่า ให้ทุกท่านไปยังจุดชมวิว นั่นก็เพราะว่ายานกำลังจะเหวี่ยงตัวรอบดาวอาร์คทอรัส ซึ่งมันเป็นดาวยักษ์แดงทำให้ทั้งสองได้พบกับสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุด แบบว่าไม่มีที่ไหนให้เห็นสดๆอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้ก็เป็นเวลาผ่านไป1 ปีที่เธอได้อยู่กับเขา และมันก็ยังเป็นวันเกิดของเธออีกด้วย พระเอกเลยจัดงานวันเกิดให้กับเธอ จนกระทั่งมาฉลองกับหุ่นอาเธอร์ พระเอกได้ขอตัวไปเตรียมแหวนเพื่อที่จะเอามาให้เธอ แต่หารู้ไหมว่าหุ่นอาเธอร์นั้นลืมสัญญา จนบอกเธอไปว่า รู้ไหมว่าเขาตั้งตารอเพื่อให้เธอตื่นขึ้นมาในวันนี้ทำให้เธอรู้ความจริงในที่สุด นางเอกนั้นโมโหเป็นอย่างมาก จนแทบจะไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนที่กินข้าว เขาที่กำลังมาหาเธอ เธอก็รีบหนีทันที จนถึงกลางดึก เธอก็ได้เข้ามาตบตีเขา และคิดที่จะฆ่าเขา ทางพระเอกนั้นไม่สู้เลยทำให้เธอหยุดการกระทำเขาเลยพูดผ่านหอกระจายข่าวขอโทษกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ไม่สนใจอยู่ดี และแล้วห้องสวีทสุดหรูที่พระเอกอยู่ก็ถูกรีบูตนั่นก็เพราะว่าอุบัติเหตุจากอุกกาบาตในครานั้น เริ่มที่จะลุกลามเข้าให้แล้ว นางเอกไปเปิดดูวิดีโอเก่าๆกับเพื่อนของเธอ จนทำให้เธอร้องไห้ออกมา ซึ่งก็มีเพื่อนหนึ่งคนที่บอกให้เธอได้เจอคนที่ใช่ เธอก็เลยเริ่มกลับมามองพระเอก ที่กำลังคิดจะสร้างอะไรบางอย่าง และสิ่งที่เขาทำนั่นก็คือปลูกต้นไม้ในลานโถงใหญ่ เธอที่เห็นเช่นนั้นก็ชอบใจ และแล้วระบบก็เริ่มที่จะขัดข้อง ไม่ว่าจะลิฟต์พัง อาหารรั่ว แต่ผ่านไปไม่นานก็มีเสียงคนจริงๆ ซึ่งเป็นหัวหน้ายาน พูดออกมาว่าใครมือบอนมาปลูกต้นไม้บนยาน พระเอกที่มาก็ยอมรับไป
แล้วพระเอกนางเอกก็รู้ว่ากระสวยของกัปตันก็ผิดพลาดเช่นกัน จึงทำให้เขาตื่นขึ้นมา
จากนั้นพระเอกก็บอกว่าอีก 88 ปีก็จะถึงที่หมาย กัปตันที่ได้ยินเช่นนั้นก็เอะใจว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอน เรื่องของการจำศีลล้มเหลว เขาจึงคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างผิดพลาดแน่นอน จึงได้พาสองคนไปยังห้องควบคุมยาน ที่พระเอกพยายามที่จะเข้ามาตลอด จนทำให้รู้ว่ายานเสียต้องหาจุดที่เสียแล้วซ่อมมัน พอมาที่ลานโถงใหญ่ก็ได้เห็นหุ่นตกลงมาพระเอกบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ 15 ที่มันผิดปกติ กัปตันเลยแบ่งงานให้ทั้งสองไปเช็คจุดต่างๆ ส่วนตัวเขาเองได้ไปเช็คกระสวย จนได้รู้ว่าเครื่องของพระเอกแค่ชิปคุมเวลาไหม้ ส่วนเครื่องของเขาก็มีจุดหลายจุดที่เสีย เลยทำให้ร่างกายอ่อนเพลียอย่างที่เห็น แล้วเขาก็รู้ว่าพระเอกเป็นคนปลุกนางเอกขึ้นมา นางเอกที่เข้ามาหาก็อยากจะขอความยุติธรรม แต่กัปตันก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ พระเอกก็เหมือนคนที่จมน้ำซึ่งแน่นอนว่ามักจะดึงคนลงไปด้วยทำให้เธอนั้นเงียบไป และวินาทีนั้นพระเอกก็โผล่เข้ามาพร้อมกับหุ่นพังตัวที่ 16 กัปตันที่อ่อนเพลียเลยขอตัวไปพักก่อน จนในที่สุดก็เห็นเลือดของตัวเองออกมา เลยรู้ว่าอาการซักไม่ดี เขาจึงเข้าไปนอน พระเอกก็นอนเช่นกัน ส่วนนางเอกนั้นนอนไม่หลับเลยไปว่ายน้ำและแล้วยานก็ขัดข้อง แรงโน้มถ่วงนั้นหายไป น้ำที่เธอไปว่ายนั้นได้ลอยขึ้น ทางกัปตัน พระเอกก็ลอยขึ้นเช่นกันทำให้พระเอกต้องตื่นขึ้นมา แต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดนั่นก็คือนางเอกที่ต้องพยายามผุดตัวเองขึ้นมาจากน้ำจนในที่สุดเธอก็หมดสติไป ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากมายที่แรงโน้มถ่วงกลับมาใช้ได้ และแล้วพระเอกกับนางเอกเลยรีบมาหากัน จากนั้นก็ไปบอกกัปตัน กัปตันเลยขอดูประวัติการพัง ซึ่งครั้งแรกมันเกิดเมื่อ 2 ปีที่แล้ว 17 จุดด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือกระสวยของพระเอก แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เขายังขอดูการล้มล่วงหน้าอีกว่ามีที่ไหนบ้าง ซึ่งมันก็เยอะพอสมควร จึงได้บอกกับลูกทีมทั้งสองคนนั้นค้นหาจุดที่เสียหายเพื่อไปซ่อมมัน แต่วินาทีนั้นเขากลับทรุดลงไปทำให้รู้ว่าร่างกายผิดปกติ 612 จุด และจะอยู่ได้อีกไม่นาน ซึ่งสาเหตุก็มาจากกระสวยที่เขานอนนั่นเอง กัปตันที่รู้ว่าตัวเองคงไม่รอด เลยสั่งให้สองคนนั้นดูแลกัน จากนั้นก็ได้มอบไอดีของตัวเองที่สามารถเข้าได้ทุกจุด เพื่อให้พระเอกไปซ่อมส่วนที่มันเสีย แล้วเขาก็สิ้นลมหายใจไป และวินาทีนั้นยานก็เริ่มที่จะพังมากขึ้น ทั้งสองที่รีบตามหาจุดซ่อม ก็โดนแรงโน้มถ่วงนั้นเหวี่ยงตัวขึ้น ซ้ำยังเหลือบไปเห็นหุ่นอาเธอร์ที่เครื่องรวน แต่แล้วพระเอกก็สามารถหยุดยั้งได้ ต่อมาทั้งสองก็ได้เจอห้องที่มันมีปัญหา ซึ่งก็คือรูของอุกกาบาต จนในที่สุดก็ปิดมันได้แต่ว่าก็มีหลายรูตามผนัง พวกเขาเลยตามรอยนั้นไป จึงทำให้รู้ว่าสาเหตุนั้นมันโดนเตาปฏิกรณ์พระเอกได้เปลี่ยนอะไหล่ใหม่จนระบบกลับมาใช้ได้ แต่ช่องลมกลับไม่ระบาย เพราะว่าต้องดึงสั่งเปิดโดยบุคคลเท่านั้น ซึ่งการดึงครั้งนี้ก็ไม่ได้ผล เพราะว่าประตูด้านนอกติด พระเอกเลยคิดที่จะออกไป และได้มอบเครื่องสื่อสารให้กับนางเอกเพื่อคุยกัน ซ้ำยังมอบไอดีของกัปตันให้ถ้าหากตัวเองไม่รอดกลับมา เธอก็พยายามห้ามเขาไว้ แต่ก็ห้ามไม่ได้ พอพระเอกออกไปอุณหภูมิในห้องที่เธออยู่ก็เริ่มสูงขึ้น จนจับอะไรก็ร้อนไปหมด ซ้ำเธอยังโดนเศษเหล็กนั้นปักไปที่แขน แต่ก็ไม่ยอมบอกพระเอกกลัวว่าเขาจะเป็นห่วง ส่วนพระเอกที่ไปถึงที่หมายทางยานก็ได้เปลี่ยนสายโยงให้ใหม่ แต่ประตูที่ต้องเปิดนั้นมันเปิดค้างไว้ไม่ได้ ถ้าหากปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะปิดอัตโนมัติ เขาก็เลยคิดที่จะเปิดค้างไว้ที่นั่น ซึ่งมันก็ทำให้เธอไม่กล้าที่จะดึงคันโยกระบายความร้อน เพราะถ้าหากเธอทำเช่นนั้น เขาอาจไม่รอด ถึงแม้จะมีชุดคุ้มกันหนาแน่นก็ตาม พระเอกก็เลยเอาเรื่องคนที่อยู่บนยาน 5,000 กว่าชีวิตมาต่อรองทำให้เธอนั้นยอมโยกไป และแน่นอนว่าลมได้พัดไฟผ่านตัวของเขา จนทำให้อุณหภูมิของยานลดลงเป็นปกติกลับมาเริ่มระบบใหม่ ส่วนตัวของเขาเองที่หมดแรงก็ถูกซัดออกมาไกลแสนไกล จนสายโยงนั้นขาดไป เธอที่รู้เช่นนั้นก็ออกไปช่วยเขา โดยมีระบบปฏิบัติการค้นหาเพื่อช่วยหา เธอเลยรีบพุ่งตัวไปทันที และอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงตัวเขา แต่สายโยงของเธอนั้นมันดันสุดทำให้ทั้งสองค่อยๆออกห่างจากกัน แล้วในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี เนื่องจากเธอได้เหลือบไปเห็นสายโยงของเขาที่ขาด จึงรีบจับมันมา จากนั้นก็ช่วยเขาไว้ได้ทัน และนำไปรักษาที่เตียงแพทย์ แต่ AI นั้นบอกว่าเขาตายแล้ว และถ้าหากจะช่วยเขาต้องทำการผ่าตัดหลังสิ้นชีวิต แต่ก็ต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลเท่านั้นถึงจะทำได้ เธอที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรจึงใช้ไอดีของกัปตัน จากนั้นก็เลือกรักษาทุกวิธีแบบไม่มีอะไรจะเสีย เทคโนโลยีได้ทำการรักษาตัวของพระเอกตามที่มันควรจะเป็น จนในที่สุดเขาก็ลืมตาขึ้นมา ซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตของเธอกลับมามีค่าอีกครั้ง จากนั้นทั้งสองก็จูบกัน นางเอกได้ไปแต่งใบหน้าให้กับอาเธอร์ใหม่ ส่วนตัวพระเอกเองก็รู้ว่าเตียงแพทย์มันมีฟังก์ชันสั่งการให้กลับไปจำศีลได้ แต่มันก็มีเครื่องเดียวเท่านั้น เขาก็เลยให้เธอเข้าไปนอนเพื่อทำตามความฝันกับการเป็นนักเขียน แต่เธอก็ไม่ยอมไป เพราะว่าเธอรักผู้ชายคนนี้สุดหัวใจ พระเอกก็เลยเตรียมแหวนอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน เขาได้สวมให้กับเธอ จากนั้นก็จูบกันต่อหน้าอาเธอร์ แล้วก็พากันไปว่ายน้ำชมอวกาศอันแสนงดงาม 88 ปีต่อมา ยานได้เคลื่อนเข้าใกล้โฮมสเตท2ระบบเลยทำการปลุกลูกเรือขึ้นมาทำให้พวกเขาเห็นลานโถงใหญ่ ที่มีต้นไม้ ใบหญ้า ฝูงสัตว์นกกาเต็มไปหมด และได้อ่านเรื่องราวที่นางเอกเขียนทิ้งไว้ ซึ่งมันก็คือเรื่องบนยาน และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7 เต็ม 10 คะแนน ถ้าหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กด Subscribe กับ JT Movie ท้าย ที่สุดนี้
Are you all my personal dream?
สวัสดีครับ
Everything you know is in your mind.